ครั้น
อะไรอะ จุดพลุเฉลิมฉลองที่หมาตายหรือเปล่า
เอ้ย ที่ประเทศเดียวรองจากวัดที่ได้สล็อตเยอะสุด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชีย I walk in the bank in the bank และ I
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
สดกันลื่นนะเฮียลงไปนอนเลยไง
โอ้ยอย่าควักไม้ต่อหน้าผมเลย
ใครอ่ะแล้วมาไหม
ผมผมเพิ่งบินเข้ามาน่ะอย่าโกรธอย่าอย่าอย่าเอาไม้ตีผมเลยครับ
ใครเนี่ย
ใครมีน้ำมันขึ้นมาดิ
เกียร์แล้ว
ไอดีนไอดีนไอดีนมานี่มานี่มัน
ถ่ายรูปนี้พี่เงาะเฮ้ยเผารถเผารถเผารถ
ไอ โอ เอส อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หา
แม่ เอาไม้ควักใส่กูเฉยเลย เอาไม้ควักใส่กูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พี่ว่าพี่ต้องเจอ
เฮ้ยไอ้น้องต้องโซแล้วมั้งน้องโซแล้วมั้ง
คือแก๊งเขาสภาพมีปัญญา
นี่ สามสี่ สามสี่สองดีนใช่สามสี่สองสามสี่สองสามสี่สอง
โอ้ เชี่ยเกือบโดนกระทืบ ไอสัตว์ กูเกือบโดนกระทืบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยละโกโก้กลัว ไอ้เชี่ย อย่าให้มีนะเมื่อกี้กูควักสวนจริงนะกูบอกให้ โอ้เมื่อกี้โกโก้กลัวเลยอะ โอ้โกโก้กลัว
เฮ้ย มึงจะว่าเสื้อเขาไม่มีราคาเลยเหรอ
เฮียขนาดมึงขนาดมึงใส่
เฮ้ยเขาบัฟว่ะขอฟังบัฟ
เกิดมีราคากว่าเสื้อเขาเหรอ
ฟังบัฟก่อน
เฮ้ย
ตู้เกิดเป็นโกโก้ครัน
อะไรอะ จุดพลุเฉลิมฉลองที่หมาตายหรือเปล่า
เอ้ย
โอ้ย
เย็ดเค
มึงบังจัด
โลโลโลมีคนอยู่ไหม โลโลโล เออ
เชี่ยแกงแม่งโคตรโหดเลยสัตว์กูแค่เดินเข้ามาแม่งจะกระทืบกูแล้ว
ก็ถือแล้ว
อะ เชี่ยสามห้า ไอสัตว์อะสามห้า เดือดจังวะ
นี่
ก็กูสดอ่ะ ก็กูสด
พูดสดิบสดีนะไอ้สัตว์บอกว่ารุ่นอื่นทำมาดีมึงเคยเจอรุ่นนี้ยังครับไอ้ควาย
นี่ เย็ดแม่ เย็ดแน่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 
ไม่ต้องเด้งไม่ต้องเด้งไอ้สูตรแดงไม่ต้องเด้งไอ้โทษทีเพื่อนกูโทษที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 กินอะไรไปไม่ได้
ไหนอะไหนอะปูอะ
ตุ้มตุ้ม
หมาไม่ตาย
ดูเลยใครตัวนู้นเลยใครตัวนู้นเลย
สวัสดีนะ
ตุ้มแน่เฮ้ยพี่เขากลับไงอ่ะ ให้ให้ให้มันรักหรือเปล่า
เออ แม่ แม่แม่มา
เอาโซ่ล่ะไหมล่ะเอาโซ่ไหมล่ะเอาที่จุงไหมล่ะ เออมอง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  เฮ้ย
แม่งทำทรงอยู่ในกาลาดโคตรนานไอสัตว์ลงมาตี ไม่นอนในเหี้ยกูยังเชื่อเลยพวก
ตาย
จะลีลาทำไมวะมึงทับได้เลยก็ได้วันหลังอะเจอพวกกูอะ
อุ้ยเกินไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหมอมา
เหี้ย มีรูปู
เพลงเพราะจริงครับวันนี้
โอ้เพลงในตำนานเลยครับเนี่ย
เลิกได้แล้วครับเลยไอ้บัส
ว่าไงวิน
เออเหลือสิบห้าแล้วนะเหยา
ไอ้บัสเกินไปเปล่า
สิบห้า
ฮะ
สิบห้า
เกินไปเปล่าบัส
รูป
เออเห็นเฮียงเขาทักมาหาผม message มาหาผมว่า พ่อไอติ่งไม่สบายเขาเลยต้องไปนี่ โอซีนะ
เมื่อไหร่นายกจะมาผมจะได้ไปแล้วเมื่อกี้ผมจะโดนกระทืบด้วย
ใครจะกระทืบ
ใครใครจะกระทืบ
ผมเคลียร์เองผม
อ๋อเหรอ
ใหญ่อย่า
นี่
มาแล้วเนี่ย
พูดถึงก็มาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานี่มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเต้นอย่างนี้
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้มันไม่ต้องเป็นทางการเยอะละ
โอเคครับ
ก็ เข้ามาบอกว่าไอ้นี่ ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ไม่นับกับไอ้ที่ได้ไปไปยืนในโปรลีกสองทีมกระดูไว้อะไม่นับอันนี้คือได้อีกอันหนึ่ง
ก็คือว่าให้ผมคัดอีกทีมหนึ่งแล้วก็ไปแข่งสามสิบสองทีมถูกไหม
ใช่ฮะ
และอันนี้ผมต้องส่งรายละเอียดหมายถึง skin ตัวละครแล้วก็รายชื่อภายในวันที่เท่าไหร่ครับ
อันนั้นคือตัวหลักครับ อันนั้นคือ
ไม่ครับหมายหมายถึงให้ผมส่งในภายในวันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อภายในวันที่เท่าไหร่อ๋ออุ้ยนานอยู่ครับถ้าสำหรับไอเซตโปรลีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วเซตที่แข่งสามสิบสองแล้วครับ
เซตแข่งสามสองก็แล้วแต่คัดเหมือนเดิมคัดมาเอง ก็น่าจะช่วง แป๊บนึงนะ ภายในเดือนนี้
โอเคได้ครับ
ได้ครับภายในเดือนนี้สิบห้าคนแล้วนะครับตอนนี้ไม่มียี่สิบแล้วสิบห้า
ทั้งโปรลีกทั้งทีมใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กระเป๋าเองกระเป๋า
สิบห้าคน
ขอบคุณครับ
ก็เป็นเลซันโตที่ประเทศเดียวรองจากวัดที่ได้สล็อตเยอะสุด
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณมากมากเลยครับ
ไม่เพราะว่าไอ้นี่ไงเพราะว่าเราจะไม่นับไอ้ทีมที่ได้เข้าไปไอ้นี่ไง ก็เหมือนเราได้ตั๋วเหมือนทีมอื่นๆเลย เหมือนประเทศอื่นๆเลยใช่ ก็
สิทธิ์ก็เปิดดิพี่
เดือดเดือดอยู่มั้งเนี่ยฮะเดือดเดือด
ได้อยู่ครับได้อยู่
น่าจะน่าจะมันอยู่ก็เข้ารอบสามสองครับตัวใบนี้
ไม่ ไม่ตรงเนี้ยคนในแก๊งอะครูดาวจะเสร็จแล้วไปรวม
ไปเจอกับคนที่คัดมากับอีกสิบเปอร์เซ็นต์สิบประเทศที่ได้เชิญนะ
ได้ครับ
โอเคมาบอกมาบอกประมาณนั้นแหละให้เตรียมตัวแล้วก็คือที่ผมอยากจะให้คัดก่อนเพราะว่า
ยังไม่ได้
จะได้ตัวแทนใช่ไหมไปรอรอบสามสองแล้วก็พวกทีมอื่นเผื่อเขาอยากลง Open ก็ไปสมัคร Open อีกทีหนึ่งเพราะ Open จะเปิดหลังสุด จะเอาสิบประเทศให้ได้ตัวแทนก่อน
โอเคครับ
โอเคครับตาม
แล้วภายในสิ้นเดือนเนี่ยครับ
ถาม เลย
ให้ผมส่งรายชื่อที่
อะไรนะ
ที่คุณเกียร์เลยหรือว่าส่งที่คุณก๊อฟ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ลากสิบประเทศเข้าผมยังเชิญไม่ครบเลย
อ๋อได้ครับ
ได้ครับ ภายในไม่กี่วันนี้แหละเดี๋ยวผมลากเข้าจากการเหมือนเดิมอะครับ แล้วก็
ได้ครับ
รอบนี้ไม่มีเซิร์ฟ fight ให้แล้วนะครับ
เฮ้ยคุณยังอยู่ขับรถเล่นทำไมเฮ้ย
รอบนี้จะเป็นซ้อมจริงอย่างเดียว
ยังไม่ทำอะไรเลยอะ
ได้ครับ
นัดเวลาซ้อมจริงเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเซิร์ฟ fight ก็มีวัดไอ้นี่อยู่แล้ววัด E-sport อยู่แล้ว
โอเคครับ
ใช่
การแข่งจะเป็นรูปแบบเดิมใช่ไหมครับ หรือว่ามีปรับเปลี่ยน
เดี๋ยวต้องรอประกาศอีกทีผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เห็นเขาบอกเขาจะปรับมีมี buff เพิ่ม nerf อะไรบ้าง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง อันนี้ผมไม่รู้เลย เรื่องนี้จะเป็นหลังบ้านอีกที เขาจะจัดการ
โอเคครับ
ผมผมมีหน้าที่แค่แบบมาสอดส่องหา
จริงไม่เล่นกับพี่นะ
ประเทศแล้วก็มาช่วยเขาในเรื่องเชิญเลยแหละ
ได้ครับยินดีครับผม
ได้ฮะก็จะจะจะอย่าตึงเหมือนเดิมนะ ไม่ไหวอืม
<laughs> เกินไป มันมันครับมันมัน
ผมผมเกือบตีคนนี้อยู่นานแล้วนะเมื่อกี้โทษทีครับ
ผม FC ดูไว้ครับ
เขาควักไม้ใส่กูด้วยอ่ะ
คนไหนครับคนไหน
เนี่ยคนเนี้ย
ทิ้งทิ้งทิ้งครับทิ้งพี่ด็อปทิ้งเลย
ปล่อยดิปล่อยดิ
โอ้ยไอทิ้งนี่ไม่ไม่ต้องถึงมือเกียร์
ครับแค่นี้เอง
<laughs> โอเคครับยังไงขอบคุณมากครับยินดีมาก
เจอกันเจอกันโปรลีครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับ เจอกันครับสู้ๆเลยซันโตสเดี๋ยว
ครับสู้ๆครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันคัดเดี๋ยวบอกผมด้วยก็ดีเผื่อจะแวะๆมาดู
อ๋อได้ครับวันคัดน่าจะเป็น ถ้าผมคัดปลายเดือนนี้น่าจะทันอยู่เนอะ
เออก็ก็ผมอยากให้แบบเตรียมการตั้งแต่กลางเดือนแหละเพราะว่าแบบให้เริ่มอะไรเงี้ยเริ่มเตรียมการแล้วอะไม่อยากให้แบบกระชั้นชิดเกินไปอะเพราะจะไม่มีเวลาซ้อมเอานะ
งั้นผมส่งรายชื่อไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าแล้วกัน
ไม่หมายถึงถ้ารายชื่อทีมหลักอะทีมทีมที่ไปยืนพื้นโปรลีกแล้วอะสองทีมอะกับรวยอะอันนั้นอะส่งเดือนหน้าได้
ไม่ไม่อันนี้หมายถึงที่สามสิบสองทีมอะ
สามสองทีมพยายามให้ได้ภายในช่วงนี้แหละครับ
ใหม่
ช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้ก็ดี
ได้ครับได้
เพราะว่าเพราะว่าคือทีมที่ไม่เข้ารอบอ่ะจะได้ไปเล่น Open เนี่ย
ได้ครับได้ได้
ใช่เขาจะได้เตรียมตัวทันไปเล่น Open ไปสมงสมัครอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะไม่ใช่ Open เปิดก่อนคุณยังคัดไม่เสร็จเขาก็ต้องมาคัดตรงนี้แล้วก็ไม่ได้เล่น Open อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะเป็นแบบเสียสิทธิ์ไป
โอเคไหมดิ้ง
ไอ้ไอ้ไอ้ไหนน้องน้องดิงน้องดิงดิงดิงอยู่ไหน
นั่นแหละ ขับเวสป้านี่นี่ไอ้ดิ้งไอ้ดิ้งลงมาดิ้ง
เออ
นี่ครับเดี๋ยวดิ้งเดี๋ยวดิ้งน่าจะดิ้งออกทีมไปไปเล่น
ใช่เหรอน้องดิงเหรอ
ใช่ใช่น้อง
ไม่ใช่ มันแทบจะไม่ใช่คนในทีมแล้วทุกวันนี้มันแทบจะใช้งานทุกอย่างอยู่แล้ว มันแทบจะไม่ใช่คนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ใช้แบบนี่ได้หน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน น้องดิงน้องดิงน้องดิงบ่นเหรอ
ไม่ได้บ่นคือเขาใช้งานหนูจนจะใช้ยังไงแล้วอ่ะ
เฮ้ย คัดคัดบอกด้วยนะ ผมจะมาแอบดูหน่อย ผมจะทำอีกชุดหนึ่ง
ได้ครับได้ครับยินดี
ขอยืมดูเด็กหน่อย
ได้ครับได้ได้
ไอ้ดิ้งอะตึงสุดแล้ว
ไปเลยไป ไปเลยไป
และแต่ถ้าจะอะไรกันขนาดนี้อ่ะ
เกินไปเปล่า
ใช่เกินไปหรือเปล่า
เออแรงไปเปล่า
ใช่ลืมบัดดีบัดดีค่ะ
ฮะ อ่า
ดิ้งลองลองปองลางให้ดิ้ง
เสียงกุญแจดังโป้งลางโป้งลางโป้งลางดังโป้งลาง
สวัสดีครับน้องดิง
โป้งลางโป้งลาง
เอ้ยเฮ้ย
ลืมบัดดี
น้องดิง
โป้งลาง
เดี๋ยวนี้หนูหนูหลุดไปเยอะเลยนะตั้งแต่แบบหัวบวมอะ
ฮะ
หนูหลุดไปเยอะเลยนะ
หนูหนูจริงๆหนูเป็นต้องถามพี่ดอมได้ว่าหนูดีสุดในทีมเราหมายถึงว่าสมสมองอะไรเงี้ยใช่ใช่เก็บทรงสุดละ
เหรอ เนี่ยไอไอในโตนี้ยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับอยู่แต่ช่วงนี้ตามตัวยากหน่อย
ทำไมอ่ะ
มีปัญหานิดหน่อยครับเรื่องหัวใจ
โอ้ย อย่าปิดโลนะ อย่าปิดโลนะ
จุดเซอร์บ็อกซิ่งครับพี่
ไม่ไม่ ปิดไม่ปิดน้องไม่ปิดโลแต่น้องบอกโสด
อืม
พี่ดอมบัดดีพี่เกียร์ยังนี่
พักโลอ่ะในโตะ
เออเออเออ
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
ครับมันแค่โพสต์โสดเฉย
อารมณ์แปรปรวนอยู่ช่วงนี้
ว่าแต่
ในโต๊ะ
เออเอ้ยเสกไม้ให้ตีดิ้งทีหนึ่งดิ
อะไรอ่ะ
ๆมันไม่ได้ดิผมจะโดนแบนอ่ะดิ
เออ มึงโดนแบนไปเหอะไม่เป็นไรหรอก <laughs> ล้อเล่นแซวเล่นแซวเล่น <laughs> ดิ้ง
ฮะ
ไปปะเนี่ย รอบนี้ไปด้วยปะเนี่ย
โหกลัวไปเชิดชายวันนั้นเนี่ยดิน้องดิงอ่ะ ไปพางให้ทัวร์ชื่อดิงอ่ะ
อ้าวดิ้ง
อันนี้มีคนน่ารักเยอะมากเลยนะทำไมถึงเลือกคุยกับดิ้งดิ้งมันไม่ค่อยจะดีนะช่วงนี้
ไม่ผมไม่ผมไม่ได้เลือกคุย แค่รู้จักน้องไงก็เลยคุย รู้จักใครอ่ะเนี่ยใครอ่ะ
นี่นี่นี่คนคนนี้ชื่อที่รักนี่เสื้อเสื้อน้ำเงิน
โอ้แป๊บนึงนะ <coughs> สวัสดีครับที่รัก
ดิงดิงไม่น่ารักอ้าวแล้วทำไมคุยกับดิ้งอีกเสียงหนึ่งวะ
อือเขาเรียกกูที่รักด้วย เออที่รักทำอะไรอยู่ฮะ
โดนแฟนเขาแทงนะพี่
อ่ะขอโทษไปละ ไอสัตว์นี่ก็แนะนำไม่เอากูเลย ไอ้เหี้ย เออแนะนำไม่เอากูเลย สัตว์ไอ้หนูมาซีซัวตอบ
หนูชื่อที่รักค่ะ
อ๋อโอเคโอ้โห ผัว ผัวหนูคงหึงหน้าดูอ่ะเวลาคุยกับใครอ่ะบอกให้
กำลังอะไร
จริง
ไม่หลอกไม่หลอกเขาเข้าใจ
เหรอ เขาเขาเข้าไปยังอ่ะเขาเข้าใจแล้วเข้าไปยัง
ฮะ
เข้าไปอยู่ในใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ถามจริง
ใช่ว่าแค่สองวัน อะไรครับเนี่ย
อ่ะ
คนหนูหกสิบเจ็ด
หนูหนูไม่เข้าใจ
สามสี่สิบห้าสิบเจ็ด
หนูอย่าทำแบ๊ว
ไม่ไหว
ในผัวหนูคนไหนผัวหนูคนไหน
ไม่เก่งอะ
ผัว ผัวผัวหนูคนไหน
เขายังไม่มาค่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อ่ะ
เอาไปได้
สวัสดีครับที่รักแล้วไม่บอกว่าผัวไม่อยู่
ได้เหรอพี่
โอ้ยอย่างไว
เอ้า กูนึกว่ายืนอยู่แถวนี้ นะผัวไม่อยู่นะ
ไม่มามาดึกมาดึกพี่
อืมงั้นตอนหัวค่ำอยู่กับพี่ไหม ฮะเขามาดึก
อะไรนะคะ
หัวค่ำอยู่กับพี่ไหมถ้าผัวหนูมาดึกอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไออันเข้ามาแล้วนู่น
ไหนอะ
นู่น
พี่ไม่เล่นตอน
รออยู่นะ
สวัสดีครับน้องดิงสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องดิงสวัสดีครับสวัสดีครับน้องดิง
อะไรนะ
สรุปหนูเชื่อนะ
เออหนูหนูดิงไงสวัสดีครับใครอะคนนั้นใครไม่รู้จักอะผู้หญิงไม่รู้จัก
น้องดิง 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 น้องดิง
ผัวหนูคนไหนเนี่ย
นู่น
อ่ะแล้วนะวิ่งมาแล้วนะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เอ้ย สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
อ๋อชื่ออันครับ
ผมเพิ่งบินมาเมื่อกี้เลยแบบเพิ่งลงพื้นมาเมื่อกี้เลยครับ สวัสดีครับ
อ่าครับครับสวัสดีครับ
ใช่ยังไม่ได้คุยกับใครเลยนะ
ไว้มีเกียร์ในซันตอนมีเลย
มีกิว ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่ละ ใช่ไหม เอาไปไหนอะ
พระ
หนูหนูน่ารักไหมพี่เกียร์ถามแค่นี้แหละ ตอบให้ชื่นใจทีนึง
หน้าถีบครับ
ฮะ
จริงจริง
ครับน้องดิง
หนูร้องโปงลางไม่เพอตรงไหนอะปากกามาวง
ขออีกที
หนูร้องเพลงไม่เพอตรงไหน
ขออีกที
เสียงกุญแจดังโปงลางโปงลางโปงลางดังโปงลาง
ไอ้สัสเหมือนใส่ auto-tune เลย
เอ๊ะเออว่ะ
ไอพีเตอร์ใครเปิดแผ่นผีปะ
พี่พี่เกียร์อะ
แล้วเมื่อก่อนแดงมีตอรี่
พี่เกียร์ทำอะไรอยู่
มีตอรี่ไม่
พี่เดี๋ยวจะไปแล้วครับ จะไปเชิญเมืองอื่นแล้วครับ
พี่เกียร์ทำอะไรอยู่
พี่เกียร์ท
หายดีกว่า
เดี๋ยวเขาไม่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พี่เกียร์ทำอะไรอยู่
ดีแล้วดีแล้วอย่าให้เขารู้เลย
ทำอะไรอยู่
คิมเหรอ
เรื่องของกูยุ่งทำไมเนี่ย เอา
มันยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
อ๋อโทษที
เอ๊ะ
อ่ะน้องดิงหนู
มังกรแดงมังกรแดง
พี่ไม่ได้เจอนานหนูหนูรั่วไปเยอะเลยนะ
วันเนี้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสี
หนู หลุดไปเยอะเลยนะ
รถให้ก็ได้
เอ้า
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสีรถให้เพราะว่า
หนูไม่ได้ ดูหนูไปอยู่ แล้ว
วันนี้มังกรแดงไล่ผมไล่ผมประมาณสามครั้ง
ขอหนูดิ
ไล่ไล่แบบบ้าคลั่ง
เขาเอาเอาเขาเอารถหนูไปอ่ะ
เรียบร้อยผมเปลี่ยนได้เปลี่ยนสีให้
โอ้ขึ้นรถผิด
เออว่าแต่
เปลี่ยนสีให้
เออคุณคุณฮะไอไอสามห้าเนี่ยผมเอามาไม่รู้ของใครเอาไปคืนเขาด้วยนะ
ของไอ้บอสของไอ้บอส
โทษที
นี่เลยพี่ดอฟสล็อตหนึ่งแก๊งโต
เฮ้ยดอฟแล้วชุดชุดหลักนี้รวมป่ะเนี่ยหรือว่าคัดเป็นแก๊ง
ชุดหลักรวมเหมือนรอบแล้วครับ
รวมเหรออ้าวแต่พวกไอ้มอคโคไม่อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่รอบนี้
เซตใหม่เหรอ
ก็เป็นนักแข่งเก่านั่นแหละจากทีมอื่น
แล้วเสริมเสริมมา
นี่ไง
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
เพิ่มมา
นี่พี่เกียร์คนนี้ดีกว่าพี่
ฮะคนไหน
ผมชมพูผมชมพูผมชมพู
นี่ชมพูชมพู
อุ้ยคนนี้ไอแพมเพิร์
ชมพูชมพู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
สวัสดีครับ
ถอดรองเท้าอ่ะ
หนีเลย
แค่กูคุยกับลูกกูก็ปวดหัวละ
อันนี้ลูกผมแหละน่ารักไหม
โธ่
น่ารักไหม
กูคุยกับลูกกูกูก็ปวดหัวแล้วกูต้องมาเจองี้อีก
นี่ไงจีบได้
พี่คุยกับหลาน
ไอ้หนูไอ้หนูชื่ออะไร
พิชยาพิชยา
หนูชื่อแพมเบอร์
พิชยาอยู่หรือเปล่า
อ่าโนเด้อ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เอามาเจอได้นะ
แม่
เอามามามาเอามาประชันกันได้เลยนะเอาจริง
มาทำเนี่ย
หนูหนูหนูฟังพี่นะ
ครับ
พี่พี่ขอโทษนะพี่ไหว้ละพี่ขอโทษหนูพูดเชี่ยอะไรอ่ะ
หนูชื่อแพมเพิร์
หนูชื่อแพมเพิร์ด
ใช่
อ๋อโอเคหนูชื่อแพมเพิร์ดหนักกว่าลูกกูอีกอ่ะ
แบบว่าเอามิเกียมาเจอได้นะ
ไปด้วยดิไปด้วย
พี่คนนี้ไหมดูการแต่งตัว
เฮ้ยโอ้โหใช่เลย ใช่เลย หนูไปเตะบอลที่ไหนเนี่ย
ตีเสร็จว่าจะไปชูตบาสต่อ
ไม่ไปคุยกับเขาอ่ะ
ว่าว่าไง
ตอนนี้
คนเลยนะครับ
พุ่งเลยแล้วนะ
พี่อะไรนะ
หนูโคตรเท่เลยว่ะ
ไอ้คิมเหรอไอ้คิม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้แก๊งแก๊งเราชื่ออะไร
อ่า Poison
แบบคนคุกเหรอ
ใช่ค่ะ
หือเถื่อนชัวร์
ยังไม่เข้ามาเลย
ใช่ปะ
คิม
หรือดูหนังมากไป Prison Break เงี้ยใช่ปะ
พี่ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณนั้น
อ๋อชอบ Prison Break เหรอสกอร์ฟิล นี่ตอนนี้แก๊งเป็นไงบ้างเยอะไหมดอฟ
ตอนนี้เยอะอยู่นะครับแก๊งใหม่ๆเนี่ยอย่างแก๊งนี้ก็
เหมือนแน่
เพิ่งมาใหม่แต่เฟี้ยวเลย ไล่งัดรถไล่ปล้นชาวบ้านสารพัด
ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่เขายังจับไม่ได้เขาเขาน่าจะรู้ตามผมพูดเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ
เอ้า เออเอ้ยแล้วทีมทีมหลักอ่ะเออถ้าส่งรายชื่อไว้ก็ดีนะดอฟเพราะจะได้เอาชุดเลซันโตสให้ที่เซิร์ฟซ้อม E-sport
กลับมาแล้วเหรอเป็นไง
ได้ครับได้ได้
เออเพราะว่าผมจะได้ให้ถูกบางคนผมก็ไม่รู้ไงว่าใครบ้างไงเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับเข้าใจ
เออนั่นแหละจะได้เอาชุดให้ แล้วก็จะมี skin อาวุธให้ด้วย
เดี๋ยวน้องไปนู่นแล้ว
ขอบคุณครับ
ไปเที่ยว
แล้วก็จะมีชุดเอ่อรอบนี้ไฟล์สูตรไม่ต้องทำแล้วนะครับ ทีมงานจัดการทำให้หมดทุกอย่าง
โอเคครับ
จะทำชุดมาให้เฉพาะ E-sport เลย
ไม่กล้าขอครับ
มามา
ได้ครับผม
ได้เลยแล้วก็ skin รถ skin อาวุธจะเป็นของตัวเองหมดเลย
ขอบคุณน้ำ
ครับ
ขอบคุณน้ำด้วย
เดี๋ยวหนูคารวะแป๊บนึงขอบคุณนะ
แพมแพมเขาอยากคุยกับแพม
เขาจะไม่ด่าเนาะเหมือนไม่ดีที่มา
นั่นแหละผม รอบรอบนี้คงไม่ได้เป็นทางการอะไรมากนะ จะได้เตรียมตัวกันไป
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเป็นทางการถ้าเป็นทางการคงต้องเตรียมตัวสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันนาน อย่างนี้ก็ให้ทางเป็นประเทศแล้วก็จัดการเองแล้วกัน
ขอบคุณที่แล้ว
โอเค ยังไงก็ไว้เจอกันรอบ สามสิบสอง ทีมนะฮะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปไปเมืองอื่นแล้วไปทัวร์เมืองอะไรหนูหยุดพูดก่อนสิเดี๋ยวตีเลย
ได้ครับ
เอาไงยังไงเดี๋ยวมีดกรีดแพมเพิร์สแม่งเลยเออ
มา
ไปได้เลย
มันต้องดูแลหนู
ถ้าหมอครบคืนเราต้องอยู่โรงพยาบาล
แอดมินสวัสดีค่ะ
ตัว
นั่นแหละเอ้ยตอนนี้แก๊งแก๊งเยอะประมาณไหนประมาณสิบบวกยี่สิบแก๊ง
อ่าตอนนี้มีประมาณสิบหน่อยๆครับผม
อืมเอ้ยเนี่ยลุงลุงลุงยิ้มอยู่ไหนอะผมคิดถึงแกเนี่ย
ลุงยิ้มช่วงนี้แกแกจะดึกดึกเช้าเช้าๆเลยนะครับเวลา
จริงๆเอาเอาจริงรอบที่แล้วที่ผมมานี้ ประทับใจเพราะลุงยิ้มเลยนะ
ทำไมครับลุงยิ้มไปทำ
ไม่เขานิสัยดีไงเขาช่วยเหลือผมไง
ว่า
อ๋อใช่ใช่ลุงยิ้มนิสัยดีแต่แต่ช่วงนี้เขาเขาต้องอยู่เช้าเช้าๆเขาแอบอะไรไม่รู้สักอย่าง
แอบเมียเล่นอย่างนี้เหรอ
ไม่แน่ใจอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
โอเค
มีลุงยิ้มยังไม่มีเมียลุงยิ้มยังไม่มีเมีย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ไม่มียังไม่มียังไม่มียังไม่มีลุงยิ้มยังไม่มีเมีย
โอ้หลายบ้านเลย
หมาจะไปนอนตอนไหน
อย่าให้เราถ้าเราแหลมเลย
ใช่เหรอ
ใช่
เหรอครับ มีใครมีตังค์สักห้าร้อยไหมครับ ขอหน่อย
พี่ยูพี่ยู
ช่วงนี้จนนะครับ
ไม่เตอร์ไป
ใครพอจะมีตาสักสองแสนไหมครับ
ก็
ขอหน่อย
อย่างอย่างที่บอกอยากอยากให้อยากให้ก็ประกาศกันเลยว่าซ้อมกันได้แล้วอะไรเงี้ยจะได้
ได้ครับได้
เตรียมตัวกัน ผมอยาก
เดี๋ยวถ้าผมคัดวันไหนอะไรไงเดี๋ยวผม
ห้าหกแปดครับผม
ได้จะคัดที่ไหน เออ เรื่องคัดอะครับ อยากคัดในประเทศหรือจะให้เซิร์ฟเอไอ training e-sport อะเออเขาเรียกว่าอะไรช่วยในการคัดก็บอกได้ถ้าถ้าถ้า
โอเคครับ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยอันนี้ก็ support ในอีกเรื่องหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมาก
ได้ได้ก็ถ้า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 จะคัดเซิร์ฟ training e-sport ก็
ไปไหนแล้ววะ
เขาเรียกว่าอะไรดี บอกบอกไว้ก่อนแล้วกัน จัดสายอะไรแล้วก็แล้วแต่เลยตามสบาย
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครับ ไว้เจอกันฮะ เจอกันครับทุกคน
ได้ครับไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
มาเชิญครับผม
มา
สวัสดีครับ
น้องน้องให้ชื่อแย้
เฮ้ย เลซันโตสเอ้ยต้องต้องพูดปลุกกำลังใจกันเอ้ยเลซันโตสครับ
ใช่
รอบเนี้ย
เดี๋ยว
มาตบผมออกจากบัลลังก์หน่อยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวหนูไป
เดี๋ยวโตไปเองครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้ยยิ่งสูงยิ่งไหน
ครับพี่ดีอะไรครับ
ขิงอ่ะ
อ่ะไม่ได้ขิงครับแต่โมดคิวอะครับ
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไว้เจอกันเดซันโตสไว้เจอกันเจอกันครับทุกคนไอ้อยู่นานเดี๋ยวโดนส้นตีน
พี่ครับพี่ของ
คอนคิวคอนคิวอือ
พี่ไอดีอะไรครับพี่
ครับครับว่าไงครับ
พี่พี่พี่ไอดีอะไรครับ
ห้าหนึ่งสี่ครับ
แป๊บนึงนะครับ
อ่าโอเคโอเค
พี่ดอนน้องขอดานด้วยสอนแสนนึง
ว่าอือหืออือหือแน่อือหือแน่
น้องขอดานได้ดอนแทนเลยนะ
เอาอย่ากิบอย่ากิบกี่ใบกี่ใบ
ใช่ใช่
ลุงอย่าช้าลุงอย่าช้า
นี่ไง
ลุงเขาคอยลุงอยู่คนเดียวลุง
ลานของสภาสองแสนได้ไหมนี่
ใช่
อือ
ขอขอ
เรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่มึงเอาเอาท่อมได้ไหมท่อมมันถูกกฎหมายแล้วอ่ะ
อันนี้ก็ถูกแล้วอันนี้ก็ถูกแล้ว
อันนี้มันถูกไม่เต็มร้อยอันนี้มันแบบต้องสกัดต้องอะไรอย่างเงี้ย
พี่ แดนจะไปดำหนูหรือเปล่า
ไม่แผ่วนะ
เฮ้ยเลซันโตสจำไว้นะเวลาเจอผมอ่ะถ้าจะแบนไม้อ่ะแบนผมดีกว่า วู้เหี้ยสนุก
ต่อยผมทีนึงได้ไหมครับแบบเป็นบุญหัวหน่อย
มาน้องขอกันนะน้องจะไป
มีกระท่อม
โอเคโอเคอ่ะโอเคอ่ะ
โหขอบคุณครับ
เอาโดนเปิด
ผมได้ปะต่อยผมได้ปะ
มึง
พี่ครับเมื่อกี้ผมปล่อยยา
พี่เกียร์พี่พี่เกียร์
ต่อตักร้อยสองร้อย
มา สิบทียังไม่ติดเลยเสิร์ฟทีนึงดิพี่
อาทีนึงอาทีนึง
ไม่พูอ่ะโอเคผมติดละได้ติดละ
พี่ครับผมขอตังค์ครับผมแค่ออกมา
นี่ผมตีมีติดครับพี่เลย
ครับครับกูไม่ได้ไปแล้วมั้งถ้ามึงให้กูต่อยทุกคนเนี่ยเอาเออเอามึงด้วยเหรอเอามึงด้วยเหรอเนี่ย
ขอต่อยพี่หมัด
เอามึงด้วยอ่ะ
พี่ผมขอต่อยพี่ผมขอต่อยพี่ผมขอต่อย
อ่ะอ่ะมึงอยากต่อยกูอ่ะอ่ะต่อยเออโอเคหมัดเดียวไอ้สัตว์หมัดเดียวโอเคไปแล้วไปจริงแล้วต้องไปเชิญประเทศอื่นด้วยเจอกันครับ
เจอกันครับพี่เจอกันครับเดินไทยดี
เชีย I walk in the bank in the bank และ I talk.